สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็พามาดูเบื้องหลัง การ ทำอาหารนะครับ เมนูจาก พื้นถิ่นนะครับ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับนะพิพิธภัณฑ์ ชุมชนมีชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาหารที่เสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวนะครับของชุมชน ก็เก๋ไก๋สวยงามน่าทานมากนะครับ เสิร์ฟในรางไม้ไผ่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงการจัดเตรียมนะครับ จะมีอาหารหลากหลายส่วนใหญ่จะเป็นอาหารถิ่นนะครับของทาง จังหวัดบึงกาฬนะครับเช่นลาบปลานะครับ น้ำพริกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมอินเกเดียนต่างๆนะครับ แล้วก็ ปลานะครับปลาจากแม่น้ำโขง น่าทานมากครับ แล้วก็เสริมด้วย ผักต่างๆ จากชุมชนจากชาวบ้านนะครับในละแวกที่นำมาร่วมกัน เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะเริ่มประกอบอาหาร อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ
อันนี้คือของแห้งใส่ไว้รอเลยค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นอะไรนะครับ
นี่ก็เหลือหมกปลา
ครับ
เหลือส้มตำกับปลาทอด
ครับ
อันนี้ก็เหลือลาบปลากับผักสดค่ะ
ในหนึ่งรางเนี่ยจะมีเมนูอาหารทั้งหมดกี่เมนูครับ
ประมาณ10 เมนูค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กับข้าวเหนียวค่ะ
หนึ่งราง10เมนู
ค่ะ กินได้6ท่าน
ทานได้6ท่านนะครับโอเค
1เซตนะคะ
อ๋อ1เซต1เซตคือ6
สองลัง
2 ราง
คือไม้ไผ่เป็นลำนะคะ แล้วก็ผ่าซีกออกมาก็จะได้2รางเป็นคู่หนึ่งค่ะ
โอเค
นี้เลยค่ะ นี่คือลำหนึ่ง
โอเคก็จะทานได้6ท่านนะครับ
ค่ะ
โอเค
ท่านมา3คนก็ทานได้แต่จ่าย6ค่ะ
โอเคมากี่คนก็ได้มาคนเดียวก็ได้แต่จ่าย6ท่านครับ <laughs> น่าทานมากครับทั้งสวยงามแล้วก็ สีสันตัดกันสวยงามน่าทานมาก
ดอกไม้กำลังเดี๋ยวก็จะเติมดอกไม้ทีนี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวก็เราจะเพิ่ม local เพิ่มเลอค่านะครับ
มันก็ต้อง สี ค่ะ เติมสีค่ะ อันนี้ไว้เป็นช้อนกลางค่ะ
ช้อนกลาง เดี๋ยวผมลงรายละเอียดแต่ละเมนูนะครับตัวนี้น่าจะเป็น ไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสาน ตัวนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะครับใหม่ๆจาก ชุมชนนะครับ
ค่ะ
ของทาง อำเภอโซ่พิสัยและจังหวัดบึงกาฬนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกุนเชียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักจากในชุมชนนะครับ
สามยอดสาม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวอัญชัน
ค่ะข้าวเหนียวอัญชัน
ข้าวเหนียวอัญชันข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวข้าวก่ำนะครับ
ดอกไม้มา ยกใส่ถาดมานี่เลย
ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ทั้งหมดก็มาจากในชุมชนนะครับ
ไปเอาดอก ไปเอาดอกไปคงมาเลย อยู่ตรงข้างรางพญานาคนะ มาค่ะ เอา4-5 ดอกก็ได้นะ
อันนี้มาดูเบื้องหลังกันนะครับก็เริ่มจัดเตรียมอาหารต่างๆอันนี้ก็จะเป็นปลาแม่น้ำจากแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งใช้ของสด แทบจะมาใหม่ๆวันต่อวันกันเลยเพราะว่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้ทางคุณแม่ครัวก็เริ่มเพิ่มความสวยงามนะครับเพิ่มความเลอค่า ด้วยดอกไม้นะครับ จริงๆเป็นของหาง่ายมากนะครับแทบจะทุกบ้านนะต่างจังหวัดเนี่ยแทบจะมีดอกไม้ไหว้พระดอก เฟื่องฟ้าต่างๆนะครับ สีต่างๆนำมาใช้เพิ่มมูลค่าอาหารได้เลยนะครับ
ดอกทองอุไรด้วย
อ๋อมีดอกทองอุไรด้วยมี
ดอกทองอุไร
ดอกเฟื่องฟ้า สีม่วงนะครับ เมื่อตัดกับสี
เขียว
เขียวแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ อาหารก็น่าทานมากๆนะครับ
ใครอยากทานเรียนเชิญเลยนะคะ จองล่วงหน้าที่ 081-612-8853 อาจาร์ยขาบสุทธิพงศ์สุริยะ
ครับ
จบ
ไม้ถึงบ่ได้บอก
มาแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะครับจากรอบๆพิพิธภัณฑ์รอบๆชุมชนนะครับ ก็จะมีการเดคอเรต นำไปตกแต่งนะครับ
โอ้ น็อตไอ้น็อตเดี๋ยวเขาจะมาด้วยนะลูก
โอ้แน่
สวยงามมากๆสวยงามมากๆสวยงามมากๆนี่คือเบื้องหลัง
เอาดอกอัญชันมาเลย มันจิ้มฟันอยู่นี่อยู่นี่ได้ฟันอยู่นี่ อีกให้เด็กไปเอาก็ได้เพชรเตรียมเสิร์ฟน้ำหวานก่อนก็ได้นะ อย่ารถตามส้มเลย
บ่มาขาดเลย
เดี๋ยวลูกจะทำลาบให้
มันยังบ่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกเขาน็อต เดี๋ยวเตรียมยกเลยนะเดี๋ยวน้ำแข็งกับแม่เพน
เอาน้ำมาเนี่ย มา10 นาทีก็ถึงแล้ว อะไรไปติ๊กตักติ๊กตักไป
ได้ติ๊กตอกแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
ตักตักไป
อันนี้คือหมกปลา
ไปทันอ่ะ
อีก10 นาทีมาถึงแล้วนะคะ เตรียมเลยนะคะ น็อต ไปดูแม่เพนเอาน้ำให้แม่เพนไป แล้วก็เตรียมมายกเลย แล้วเตรียมยกรางเลยลูก หมกปลาน้ำโขงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ใส่สอง
สวยงามมากๆ สวยงามมากๆ
มันพอ
คนปักก็สวย อาหารก็สวย
ปักเพิ่งออกจากวัด
อาหารก็อร่อยสิคะ ไม่ใช่อาหาร
เชิญเลยครับ โอ้เมนูอาหารไปเลยครับไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ตามสบาย เชิญเลยเชิญเลย เดินตามสบายธรรมชาติเลย
โอ้เยอะแยะฮะโอ้ยนี่ครับ ฝากไปด้วยเดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับ
ดอกไม้ก็ธรรมชาติค่ะดอกไม้ก็ที่นี่เลย
ครับ
มานั่งมานั่ง มานั่งเร็วไม่ปวดขากันบ่
ไม่ได้กินแล้วค่ะเนี่ย
นี่ก็จะเป็นการเสิร์ฟนะครับ เมนูจากไม้ไผ่อาหารพื้นถิ่น ของอำเภอโซ่พิสัยนะครับ
เพราะอาจารย์ถามมันเพื่อให้ออกไปข้างนอกเลยแม่เฮ้ยเป็นแต่เฮ็ดยากว่าซั่น
น่าทานมากครับ ปลาจากแม่น้ำโขงสดๆทุกวัน เมนูอาหารพื้นถิ่นนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตนะครับอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ตอนย้อนมาด้วยในตอนย้อน
ฉันบ่ได้กิน ฉันบ่ได้กินฉันบอกว่าเฮ็ดนะ
ปกติก็ไม่ยกใช่ไหม
บ่มีคนเฮ็ดบ่มีคนยกอุ้ยน็อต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  แก้วแก้ว
โอ้แต่
สวยงามน่าทานมากครับภาพเบื้องหลัง
เข้า
เราต้องการมากต้องการน้อย
มีเติม เป็นรางใหญ่รางยาวด้วยอันนี้นะ มีเติม เข้านี่อันละ10 2คู่ละ2อัน
ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแต่ตำบักหุ่ง
มันใหญ่สามเทื่อได้นอน
เชิญเลยครับ
โอ้ข้างหลัง
ขออนุญาตนะครับ
สวยงาม
สวยงามน่าทานมากครับ อันนี้เป็น เมนูแทบจะเรียกว่าระดับโลกไปแล้วเพราะเพิ่งได้รางวัลออสการ์มา14รางวัล
ลาบปลาแม่น้ำโขง
ครับ ชุมชนต่างๆสามารถนำไปเป็นคอนเซปต์ต้นแบบได้นะครับติดต่ออาจาร์ยขาบ เพื่อ ทำการสร้างแบรนด์หรือว่า จ้างทีมงานอาจาร์ยขาบได้นะครับ เชิญเลยครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายก่อนถ่ายอาหารก่อน โอ้ยสวยงามมากเลย